เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน คนที่อยู่ห่างกัน คนที่ไม่ได้ติดต่อกัน เวลานี้เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง คนคนนี้ของคุณ เขายังมีคุณอยู่ในใจเขาไหม คุณยังอยู่ในใจเขาไหม หรือเขาลืม เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เป็นพลังงานโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง ห้าใบนะ เขาคนนั้นลืมคุณแล้วหรือยัง เรามาดูพลังงานไพ่ดีๆกันนะ แปดไม้เท้าเมษสิงห์ธนู เขาคนนี้อยากติดต่อหาคุณนะ ใต้สำรับ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาอยากติดต่อหาคุณนะ คนคนนี้ คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน The Star ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยขึ้นนะ คนคนนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ส่องคุณนะ คนที่ห่างไกลกัน คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน เวลานี้ก็ส่องคุณนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีโก้นะ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้เป็นคนรักใครรักจริงนะ คนคนนี้เป็นคนที่พูดน้อยมาก รักใครรักจริง เป็นคนที่ตรงไปตรงมา คนคนนี้ ชาวธาตุลม เขาจะมีการเดินทางนะ คนคนนี้ คนคนนี้จะมีการเดินทางนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนคนนี้จะมีการเดินทางอย่างแน่นอนนะ Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะ คนคนนี้เขาอยากติดต่อหาคุณนะ เขาอยากสื่อสารหาคุณ คนคนนี้ บางครั้งเขามีความลังเลเกิดขึ้นนะ คนคนนี้ แต่เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา ต่างคนต่างคิดถึงกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาห่วงคุณนะ เขาหึงคุณนะ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวนะ คนคนนี้ คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขายังห่วงคุณ เขาหึงคุณนะ เขาอยากจะมาดูแลคุณ เขาจะมาสัมผัสดูแลคุณนะ คนคนนี้ คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากมายนะ เขาอยากจะมาดูแลคุณ เขาอยากจะสื่อสารติดต่อกับคุณนะ คนคนนี้ คนทางไกลคนนี้ถึงไม่พูดคุยกัน เขาไม่ลืมคุณนะ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากจะเดินทางหาคุณด้วยซ้ำไป คนคนนี้ เขามีการส่องคุณนะ ถึงไม่ได้พูดคุยกัน ถึงไม่ได้ติดต่อกัน แต่ในใจเขายังมีคุณอยู่เสมอนะ คนคนนี้ เขาอยากจะมาดูแลคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากสื่อสารกับคุณอย่างมากๆ คนคนนี้